สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพบกันในภาคเรียนที่สองแล้วนะคะ ขอต้อนรับสู่การเปิดภาคเรียนวันแรกค่ะ เด็กๆคะวันนี้นะครูอำจะมาพูดมาคุยกับเด็กๆนะคะ เกี่ยวกับบุคคลสำคัญนะคะ นั่นก็คือนะคะ บุคคลสำคัญของชาติ และบุคคลสำคัญในครอบครัวค่ะ วันนี้นะเราจะทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ อุปกรณ์การเรียนของเราวันนี้นะคะ ก็คือหนังสือเสริมประสบการณ์นะคะ และเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือสีไม้นะคะ เด็กๆเตรียมอุปกรณ์พร้อมเรียบร้อยแล้ว เราไปดูแบบฝึกทักษะวันนี้กันเลย เอาละค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะเราจะมารู้จักคนสำคัญกันนะคะ คำสั่งนะคะเขาบอกว่านะคะให้เด็กๆนะคะสนทนาจากภาพนะคะบุคคลสำคัญพร้อมบอกความรู้สึกและระบายสีภาพบุคคลสำคัญในครอบครัวนะคะให้สวยงามค่ะ บุคคลสำคัญของชาตินะคะ ใน ภาพแรกนะคะนี่คือนะคะพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะ ซึ่งก็คือพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะคำศัพท์ก็คือนะคะ king พูดตามครูอามนะคะ king หมายถึงพระมหากษัตริย์ค่ะเด็กๆเห็นไหมคะนี่คือรูปในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะเด็กๆทุกมานะคะครูอามจะแนะนำนะคะบุคคลสำคัญในครอบครัวค่ะเด็กๆได้แก่ภาพแรกนะคะก็คือคุณพ่อค่ะเด็กๆเห็นไหมคะคุณพ่อนะคะคำศัพท์ภาษาอังกฤษคือ father father แปลว่าคุณพ่อนะคะภาพต่อมาก็คือใครคะเด็กๆใช่แล้วค่ะนี่คือภาพคุณแม่นะคะคุณแม่คำศัพท์ภาษาอังกฤษคือ mother mother แปลว่าคุณแม่นะคะ บุคคลสำคัญในครอบครัวของเด็กๆนะคะที่ บ้านอาจจะมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะคะเด็กๆอยู่ด้วยกันนะคะ ในครอบครัวนะคะลูกก็ต้องเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะไม่ดื้อไม่ซนนะคะเด็กๆในหน้านี้นะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะระบายสีนะคะบุคคลสำคัญในครอบครัวนะคะเด็กๆเตรียมสีไม้ขึ้นมาเดี๋ยวมาระบายสีกับครูอำนะคะ เอาละค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆนะคะใช้สีไม้นะคะเด็กๆระบายสีภาพนะคะจับดินสอและสีเหมือนเดิมนะคะสามนิ้วนะคะนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนะคะเราจับผมนะคะนี่ใช้สีดำนะคะลูกเอาละค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะระบายให้ดูสวยๆเลยนะคะเด็กๆคะเห็นไหมคะคุณครูระบายสีสวยมากเลยนะคะเด็กๆใช้สีระบายตามจินตนาการเลยนะคะเสื้อคุณพ่อคุณแม่ให้สีสวยๆเลยจ้า เอาละค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะ หลังจากที่เด็กๆระบายสีภาพเรียบร้อยแล้วนะคะครูอามขอทบทวนนิดนึงนะคะ ว่าวันนี้นะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับบุคคลสำคัญนะคะ ซึ่งก็คือบุคคลสำคัญของชาตินะคะ ซึ่งก็คือพระมหากษัตริย์ในหลวงรัชกาลที่สิบนั่นเองนะคะ ต่อมาก็คือบุคคลสำคัญในครอบครัวมีใครบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ มีคุณพ่อคุณแม่นะคะ บางบ้านนะคะ เป็นครอบครัวใหญ่ก็จะมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาเยอะไปหมดนะคะ เด็กๆอยู่ในครอบครัวต้องเป็นเด็กดีน่ารักเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่นะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงอยู่นะคะ เด็กๆอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วย แล้วกลับมาพบกับครูอำในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ